โอ้มากาผ่าอยู่คันขย่องนี่บอลนี่แหละบอลในผ่านลอยมาคอเมีย น้ำหมอกแนมห้ายังบ่เห็นเลย โอ้ วิวงามไปเลยทุกคน เบิ่งพุ่นน่ะ มันอยู่ในสามมิติเลย นั่งนั่งกินหอดไฟได้เนาะนั่งกอดเขาวิวบรรยากาศแบบดีอีหลีได้ทุกคนอยากให้ทุกคนมาได้เห็นนำกันเลย ก้อนมาเทปูนนี่
เออ
โอ้งามจำว่าแม่นตากะโลเอาโลดทุกคนนี่ พุ่นน่ะ คือปูกระเบือกนี่เป็นลายเป็นลายสบายดีตอนเช้าทุกคน กำลังตื่นนอนนะตื่นนอนแล้วก็บ่กล้องเพิ่นข้างพวกเขา ว่าข้างพวกเขาไว้แล้วก็สิพากันเลาะชมวิวอยู่ดาวแจ้งเด้อทุกคน
เอาเขาไหวเลย
สิพาเลาะชมวิวนำกันสิเก็บภาพบรรยากาศไปฝากพ่อแม่พี่น้องเฮายังบ่ทันได้เคยมาจักเทื่อส่วนในพันกระปูบ่ว่าแล้วเพิ่นมาเลยเหลือแต่เฮานะเฮามาแล้วเฮาก็สิพาไปเลาะชมวิวนำกัน ยามมื้อเช้าวิวมันอาจสิงามกว่ายามมื้อแลงยามมื้อแลงมันอาจสิมืดๆทึบๆแหน่จักหน่อยในพานเพิ่นหันเพิ่นไปเลาะแล้วพวกในพานเพิ่นเออเพิ่นไปเลาะลาดเช้าแต่เช้าๆแหละเฮาลุกขึ้นมาก็บ่เห็นไผเห็นแต่เฮาสามคนคือเก่า
พวกเกมดังเงียบเลย เครียด ปีส่วนน้ำเอาดีกว่า
นี่บ่กองเสือเขาอยู่เฮ็ดจะได้ก็เฮ็ด เพียงสดน้ำก็เฮ็ด นี่แหละเฮาสิข้างบ่เขาไว้แล้วสิพากันไปเลาะ กลับมาแล้วจังจู้ไฟ เนาะดูเดี๋ยวบอลี่ก็ยังบ่ทันได้ออกจากหมู่อยู่
กลับ กลับมาปิงซิงไม่เอานะ
ไปโดนไม่ได้
บอนนอนตัวนี้บอนปู
ไอโอปโก้มาอยู่
บอนในพันปลาดุกตัวนี้ก็ในพันเก่าเพิ่นบ่ได้ซื้อเปเพิ่นว่า
มหัน
โอ้หายกูนอนจะ
บ่สบายแล้วก็สะออมแล้วก็ลูกนะหรือว่าในพันใหญ่ นี่แหละ บอนเฮานอนกันได้นี่
บ่คักสมบัติฮ้อน
เป็นจังได
บ่เฮาเนี่ยคัก
หมูหมู
คือหมูงูออกลูกบ่
บอล บอลเฮาก็บอลเฮาก็ไปบ่อกล้องนี่คักเลยนะ
เป็นจังได
แบบว่าต้องตุ้มโฮมบ่มันเลย อุ่นพอดี
โอ้ มันอุ่นพอดีเลยเนาะ
เออคือหมูหมูนี่
มาโอ้ย
ข้าเห็น
กางเกงในกระพัดในพันกระปูเลยนี่นิบไปอยันถึงหัวบอลบอลี่กับบอกองนอนนี่สีดำๆเป็นจังได
ก่อน ก่อนสินอนมา ก่อนสินอนมาคืนนี่ บ่ได้เห็นเลยว่าลิงขี้อยู่หั่น
เป็นได
อากาศบาบบาบบาบสามเทื่อเลย
กาบลิงกับพันกระปูเหรอ <laughs> ผู้ตากับบ่ได้เบิ่งแล้วเอาไว้ทั้งหัวโอ้ก็สินอนทำเบาลี่กับกาบก่อนเนาะ
เออ กา
กาบมันแกงได้พี่ไอ้
จะบอกว่านอนหลับคักขนาด
อยากหัวเนี่ยโอ้นอนรับฟันดีกันนะวันนี้โอ้ยจะเป็นขาก
ไปบัดนี้พากัน
ไปเลาะวันนี้ เลาะชมวิว กลับมาแล้วเขาจังสิเฮ็ดกินนะ เฮ็ดกินกะนั่นแหละมีเขียดแหละเขียดในผ่านเพิ่นเยื่องเมื่อคืนนี่ ได้อยู่ เจ้าเยื่องบ่อุ้ยเบาลีเยื่องทุกคนเฮาเว้าผิดได้ตะเวนกันดิ นี่ สื่อมือเลย กำลังสิขึ้น ตัวนี้จักดอกอีหยังหญ้านะดอกหญ้านะแต่ว่ามันเป็นดอกธรรมชาติ
มันต้องพูนช่วงยามมื้อแลงแบบตะเวนตะเวนตะเวน
โอ้อีหยังในบ่อนนี่มีแต่ขี้หินเลยทุกคน
บ่ทั้งพื้นทั้งนี่นะ
นี่ ใช่ไหมขี้หินเนี่ยอันนี้หลายแถวๆนี้น้ำเสาะมันออกบ่สงสัย
อืม
เนาะ
พวกนี้ก็เศษดินเศษหยังเกาะแล้วก็เป็นหินนั่นแหละ
เออนี่นี่หินตัวนี้ก็เป็นหินแบบคือหินอยู่อยู่คลองนะอยู่เซ
กันซ่าว่ามาไอ้
หินอันนี้หลายแท้ๆ
แรกๆนะ กันซ่าว่ามาแรกๆก็นั่งเก็บเลย
เนาะ
นั่งเก็บนั่งเก็บขี้หินเอาขี้หินจากภูลงมาบาทนี่เนาะเอาจากหินบาทขึ้นภูว่านั่งหยัง
สลับไปสลับมาไอ้นี่คันขย่องที่เขามาเมื่อวานนี่แรงวันคำๆที่เขามากราบพระนะ มีพระอยู่สามองค์มาพะนะ
ตอนนี้ก็ได้ได้มา เห็น วิว จริงแล้วที่เคยเบิ่งว่าเอออยากมาอยากมาน้ำพี่อ้ายแบบว่าบ่คิดว่าสิได้มาปานนี้
กำลัง กำลังได้เห็นสองบ่อนเนาะ
ก็ได้เห็นสองบอน
กินข้าวแล้วเพิ่นว่าสิพาไปมนุษย์สิย้ายทับลงไปมนุษย์เด้
ก็สิเติมหนึงอีก
เฮานอนอยู่นี่คืนนึงเพราะว่าผู้เพิ่นสิพาเฮาไปพุ่นเลยผู้เพิ่นย้านเฮาย่างบ่ไหวนะเพราะว่ามนุษย์มันไกล ผู้เพิ่นก็เลยพาเฮาพักพักอยู่นี่ก่อน
แต่จากนี้ไปหามนุษย์ก็สิเติมหนึง
พักอยู่นี่คืนนึงแต่ว่าจากนี้ไปหามนุษย์ก็ได้ยินว่าเติบนึงคือว่าแหละ โอ้วิวเนี่ยไปทางนี้ น้ำหมอกลงภูโอ้โหนะ คักขนาดสิกาพระอีบ่
อืม
โอ้มากราบพระอยู่คันขย่องนี่ มาขอเมียบ่บัดนี้เอ้า บอลนี่แหละบอลในผ่านลอยมาขอเมีย บอกกล้องมาขอเมียไม่เลย โอ้เอาละเราเมียเมียนกรรมบอกซะรู้สึกผิดทันทีเลย โอ้ยจะมาอธิษฐานถึงเถอะเว้ย อย่าได้แม่งามๆบ่ได้จะได้ โอ้เอาไม่แหละกอง
บ่ได้แน่
บ่อยากได้แม่เวรกรรมปะระ <laughs> บ่ให้บอกกองคอเมียแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันได้อเพิ่นว่าฝันว่ามีผู้สาวสองคนผุนมาหาบ่
บ่ได้ก็แห้งได้ไว้จักปะ
บ่อยากได้เพิ่นแห่งใดสองคนพุ่นน่ะผู้ผู้กาพระขอพรนี่ยังบ่ทันได้ฝันหยังนี่ ผู้บ่ขอพรน่ะได้แล้วสองป้าที่ทุกคนได้ยินเสียงเหือเสย ฮะเสียงเหือแล่น้ำของ แล่น้ำแม่น้ำของเด้เนาะ ฮะอืดอยู่น้ำหมอก็ลงผู้อยู่พุ่นน่ะ
อย่ามอง
เออ ทางนี้มืดไปเลยทางนี้บ่เห็นหยังทางนี้ฮอดแล้วบ่นี่นะผา ฮะ ป้าที่ทุกน้ำหมอกบ่นี่
หมอก็มาแตะลุ่มปัด
หมอกมาแต่ลม โย่ โอ้สมาเย็นแท้ๆ เย็นขนาดเลยนี่ น้ำหมอกแนมหายังบ่เห็นเลย เบิ่งพุ่นน่ะ เป็นอายขึ้นมาทวนทวนซ้ำถึกแอเอาโลดโก้ระวังเด้อโก้ อย่าไปส่องใกล้นะ อู้ เย็นอีหลีทุกคนอายขึ้นมาถือทวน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  ตัวนี้จักพวกอีหยังไม่ใช่พวกเขาจีเนาะออกนอกนี่เนาะ เนี่ยพายังบ่เห็นเลย มีแต่หมอค้านหานโกระวังเด้อ บ่ได้ไปนะลูกพี่ อย่าอย่า เย็นอีหลีทุกคนนี่ เย็นแห้งบรรยากาศคืออยู่ในแอร์นี่คือแบบแอร์ขึ้นมาถือร่มอายขึ้นมาทวนทวนทวนพวกน้ำหมอกพุ่นน่ะน้ำหมอกไอ้ยังขึ้นมาแต่หลุมแทนที่ที่ลงมาแต่ถึงอันนี้น้ำหมอกขึ้นมาจากขี้ดินเบิ่งหมอกล้องไปนั่งย้อนขาเสย ชอบรถเซียวขนาด
หน้าผาบ่ หน้าผาบ่
หน้าผาแล้วนี่ ฮะเด้เริ่มขึ้นเลยนะหมอกเริ่มขึ้นเลยเริ่มจางๆแน่เลย
บ่ดึบ่บ่ดูดขึ้นเลย
บ่เสียวปานใดเนาะบ่บุปานใด โอ้หมอนี่นางนางซิวขนาด
ยิงก่อนนะฝั่งนั้นสูง ตราผู้เสียวพุ่น
ใช่
โหโห
กโรเหรอ
เออ
บ่ใจสิหลุมสิขาด เฮาบ่ได้ดอกเฮา คนขี้กลัวอย่างเฮา
ยืนอะไรยืนแหละ
อืมมึงนั่งนั่งกินหอดไฟได้เนาะนั่งกอดเขา
นี่นี่ไปล้างมากล้องนี่กล้อง
ป้าน้ำหมอกจ้างขึ้นแล้วทุกคนนี่ เริ่มเห็นแททางหายางมากเลยพอดีเที่ยวดาน
นี่คืออยู่หน้าผานะทุกคน
อยู่หน้าผา
หน้าผาแบบลึกอะไร
อยู่ เอาดีๆเลย เฮาบ่หานไก่พอดีเลยสอเป็นคนที่ยานความสูงขนาดไปไทยสิขึ้นลิฟต์สอยังบ่ได้ขึ้นได้ลิฟต์กระจกขึ้นบ่ได้สอมยานตกใจแบบคือหัวใจเฮาสิวายนี่ขึ้นได้แต่ลิฟต์อันอันนั้นนะ ลิฟต์ปกติค่ะลิฟต์กระจกขึ้นบ่ได้ถ้าว่ามันจำเป็นอีหลีมันบ่มีอันนั้นก็ขึ้นลิฟต์กระจกก็แม่นลับตา ขึ้นแล้วเลยแม่นลับตากดสั่นแล้วแล้วก็ลับตาที่โทรบอดนี่ อือหือ เฮวหนาพาตัวนี้สูงค่ะอีเลีย <laughs> มึงบอกกองนอนสองอีกแล้ว นอนเบิ่งวิวอีกแล้วนอนเบิ่งเฮวอีกแล้ว
แต่จองหาไฟลงเลยนะ
เออ
โดดจองเลย
ลองเบิ่งบ่ สอบนี่ย่างห่างนี่เลยทุกคนพี่พี่พี่ เอาคนคนมันหยาดเนาะ มันเป็นแบบ ใจเขาโคตรหูโคตรหูหะนะ คือคือหัวใจสิวะ
คิดถึงชีวิตหรอ เชียวเลย
เชียวหั่นเลย ก็แบบมันพลิกลงก็คือว่าแหละโอ้เป็นไปบ่ได้ไปหินสิพลิกลงแล้วแล้วแล้วก็หอกก็หอก แน่ตอนลงนี่ซับบังหานก็เซยบ่เฮ็ดหยัง
ได้ไหม
มาแต่ทางผู้ บังหานก็แล่นกายเฉยเลยลงนี่
ซีบริแรงตัว
บ่
จอด
กระจอน
จะแฟดนะ เดี๋ยวแฟตแต่เข้าไป
เด็กย้ายกระสอบกระทุนหุ่นคือว่า
หาน้ำแดงดอกมีแขว
คือแม่นตัวเห็นตัวแลนเหยียบก็ได้ดอก
หาน้ำแดงมีแขวคือหมานี่
เออจักแล้วบริษัทสังเกตบ่ได้มันไวเกินไป แน่น่ะมองขึ้นเบิดเลย โอ้ วิวงามไปเลยทุกคน มองพุ่นน่ะ มันอยู่ในสามมิติเลย
โถโถโถทาง โอ้
จะไปไกลเลยนะ
เอาไปส่องหน้าฟ้า ปาทิโทหมอก
ครับหลุดมือนี่ม่วนอยู่หรอก
โอ้ยวิวคักกะลีทุกคน สามอยู่อังกฤษอร่อย
สุดยอด
สุดยอดเลย
นี่แต่ละภาพสูง แรงสูง
เงินเลย
ตัวนั้นแห่งสูงอีกเนาะสูงขึ้นไปอีก
ตัวนะ ตัวนั้นโอ้เริ่มสีจากจากเลยเริ่มเวียนเวียนหัวแล้ว
บ่ได้เด้อไล่ไล่หูไล่ตาเวียนหัวเลยนี่ไก่ไล่เบิ่งวิว สวยงามมากเลย บ่เคยเห็นแนวนี้มาก่อนนะกำลังขังสองที่ไม่เคยเห็นแบบนี้บัดนี้เขากำลังสิย่างลงน้ำมองขึ้นมาแล้วไปได้เขาสิบ่เห็นหุงย่างน้ำมองจากนาผา กระจายขึ้นมาอะไรทุกคนนี่ครับดิ ฮะ กระจายขึ้นมาหาเฮาเลยได้ เฮาก็เผาไปจูไฟหม้อเขาก็ได้บัดนี้ข้างหม้อเขาไว้ลงเมื่อหาแคมป์เฮาพุ่นแหละนี่ พี่น้ำหมอกระจายกำลังมาแล้ว นู่นหินแถวนี้มีแต่ใหญ่ๆเลยทุกคน มีแต่โหนใหญ่ๆเลยตั้งอยู่เทิงโจโกอยู่ เท่าโดนสงสัยไปนำลูกพีเด้อสงสัยลูกพีไหลบ่กลับมีแต่นางโกกับเท่าหานอยู่นำเสือออกมันดิ อืม พูดเท่าหาน วิวกระโบพอดีงัวแต่ละอย่างงัวดำเมื่อวานนี้ยังบ่ทันไปทางใดอยู่วิวบรรยากาศแบบดีอีหลีได้ทุกคนอยากให้ทุกคนมาได้เห็นนำกันดี แบบว่างามแบบสบายโลกในตาแล้วนะแบบตาเนี่ยเขาคือสิทะลุออกทั้งข้างนี่ข้างนะแบบว่ามันแนบในมุมกว้างนะมันแนบในเบิดนะทั้งข้างนี่ข้างนี่ สิเอิ้นว่าจังไดมันมากกว่าสามร้อยหกสิบองศาอีกนะบ่มีอยู่ด้านแถวนี้แฮงกว้างอีหลีพุ่นนะ สุดแสงหูแสงตาเลยพุ่น เนี่ยไปทวีก็เห็นคันกระยอง นี่ ฝั่งน่ะก็เป็นฝั่งไทยผู้ฝั่งไทยเมื่อเช้านี้ได้ยินเสียงอัน เสียงเหือไม่ใช่เสียงเหือพวกสาวของผู้คนมายามมอง เสียงเนี่ยนะน่าจะเป็นเสียงเหือทีมงานให้ยังบ่ทันละมาอยู่ผู้เพิ่นยังถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศอยู่นะเพราะว่า นานๆที่เราได้มาเห็นแบบเลยนะครั้งที่หนึ่งเราเห็นอยู่หลังป้อมภูสะโกครั้งที่สองคือเรามาเห็นอยู่ภูดาวแจ้ง แบบ สุดยอดแล้วนะทุกคนจังซีโรดความงามใครอยากมาก็มาได้เด้อเดี๋ยวสะออมสิเป็นไก่พาย่างเองเพราะว่าสะออมได้ไปเบิดเลย สะออมก็พอจำทางได้อยู่หน่อยหนึ่งคันลงก็แม่นลงน้ำกันแหละโอ้เสียดายแต่มันเหมิดทุกคนมูลขี้หินสุงกแถวนี้งามไม่ดีนะ นี่ แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเหงือเป็นเหงือพะนะทุกคนนี่ เสียดายแต่มันเหมิดมันสะท้อนแสงนะมันก็เลยเหมิดเนี่ยโดยตาจริงนี่งามไม่ดีเด้ นี่ นี่นี่มันเป็นสันเป็นสันนะแต่ว่าคือมีคนเอามาตั้งไว้หั้นนะประมาณนั้นแหละ คือคนเฮ็ดนี่แต่ที่จริงบ่แม่นนะ มันเกิดจากธรรมชาติของมันเองแบบอุ้ยเป็นถ้ำเป็นถ้ำไปจังซี่ยาวไปเลยทุกคนนี่ นี่ เบิ่งหน้าผาที่เฮาย่างมาทุกคนพู้น้ำหมอกกระจายขึ้นมาสิเริ่มสิฮอดเฮาเลยได้ฮอดนู่นๆออกนอกตัวนั้นแหละวิดนู่นตัวนี้ไปหน่อยหนึ่งก็แม่นหน้าผานะบ่อนต้นไม้อัน
อ่าเห็นใจคนเมียจังหวัดด้วย เคลียร์ปัญหาทุกวันนะ ถ้าเป็นอย่างฉัน มันละทำสิล้อ บรรยากาศนี่
เมื่อพอบรรยากาศดีก็สิประมาณนี้เลยทุกคน <laughs> อารมณ์ก็สิดีจักหน่อยเสียงหมาขี้เหี้ยนก็ส่องแสงส่องแสงอยู่
มาบัดนี้สิเดินดงเลาะป่ามาบัดนี้สิเดินดงเลาะป่าขึ้นมาฮอดพี่จะแม่นมันดีเถอะเนาะบรรยากาศ
โอ้บ่พอบรรยากาศดีอารมณ์ก็สิประมาณนี้
ว่าบรรยากาศ อารมณ์ประมาณนี้
อารมณ์ก็สิดีคือกัน
การอารมณ์เมื่อวานนี่นะบูดมุยู
ไม่อยู่เมื่อวานนี้
ว่าอะไรไม่ได้นะมันเครื่องเหนียว
เออแหละแบบนั้นแหละ
เรียนมารับเลย
มันออกทรงหมอลำเนี่ยแล้ว
เขามักมาลำ
ก็ผ่อนจากหนึ่งจะผ่อนจากหนึ่งบ่
แหวกไม่เอาเลย
โอ้ลบมาทางนี้มาเขาห่มแหละขึ้นแหละสิกได้เลย
ปิงสิง
บ่ได้จู้ก็ยังสิกได้เลยเนาะ
ข่าวนี้มือเราหวดนะทุกคนโมเมนต์โมเมนต์เรากินแต่คนนะ
ขาบละหวด
ขาบเราหวดน้องหมาด้วย
น้องหมาก็ต้องหกตัว
โดยเฉพาะพระเอกเพื่อนนี่
เจ้าของถ่ายรูปอยู่ไสเพิ่นก็เขากล้องนำเจ้าของอยู่บ่อนนั้น <laughs> พอแต่เฮ็ดจับกล้องเนี่ยเพิ่นเอาโลดแล้วเพิ่นก็ได้เพิ่นก็อยากถ่ายรูปนำคือกันโอ้บ่กล้องเขาคั่วนะ
ช่วงนี้
คั่วเสียจะได้เลย
ต้มสัว
คั่วต้มสัว
อืมข้าวกระเบน
โอ้ยสัวหั่น บ่ได้บ่นะ
มา
กินแต่หมูมันหัวมันยังคือเก่า
อืม นี่
โอ้กระปุกแก้วตัวบ่ฮะ
อืม
ปั่นห้องท้องเลยเนาะ จะได้นะพันกระปูเลาะบ่มาบ่
อืมยายว่ามาบอก มาแล้วมาแล้ว
มันหยัง
สามตัวสามตัวเพิ่น
สามตัวอีหยังเห็น
<coughs> อันนี้ก็บอกว่ากล้องอยู่พาวขั้วกบ อยู่พาวขั้วเขียดกบกบเพิ่นว่ะ
อ้าว <laughs> กบกบว่าก็โลประมาณอีหยังก็โลประมาณหนุกมาหนู
อืม
มันกบสามตัวติส่วนเฮาก็กำลังมาแต่อาบน้ำบ่กองคั่วเรียบร้อย
อืม อันนี้ บริกิน
มีพอคั่วเข้ามา
บริกินไปเลย
เบลลี่กินเบลลี่เป็นผู้กินบอกก็เป็นผู้คั่วให้เบลลี่เป็นผู้กินกินแบบไม่ต้องปิ้ง
ฮึ
โอ้
โอ้โห
โอ้ ย ก็เลยว่ามานอีหยังพ่อจะว่าเออฮู้ฮู้ โอ้ยอย่าเบื่ออะไรผู้เดียวอยู่
เออ
อยู่ใส่ละ
โอ้ยแล้วเอาแล้ว
แฮะ
เสียกิน
ไปออม
ใช่
มีพี่ใหญ่
ลงไปหลุม
กระเจ้าโต้แต่ว่าไปแบะหัวไปแบะออกพันวะ
แฮะ
แน่ว่าร้อนมาเป็นแนวกินพากันมิงกันพันวะ
สิปิ้งเขียดให้นี่
มันเป็นไรเดี๋ยวปิ้งเองเพราะว่ามาอย่างดีก็รอมานอีหยังอุ้ยมานมาเค้งเอาเมื่อบ่ได้กันอยู่ในถับว่ามาแล้วมาแล้วมานยังคือบ่ได้ยินเสียงถับว่าซั่นได้
ก็จะได้ห้าม
โลสิได้หามเราดีใจลุ้นเป็นลุ้นว่าติ
นี่เสียงทับจะได้เราฮะเนาะ
ละหะแล้วเนาะโอ้ยละหะแล้วเพราะว่าบ่ได้ยินมันสิปิ้งเขียดปิ้งกบห้องทองสามโตสี่โต ส่วนที่เหลือเฮาก็ต้ม นี่ดิ
ตัวไหนก็สิพอเลยโง่มาสี่ก็เลยเพิ่มใส่อีกตัวนึง
บ่ที่ที่แล้วว่าสิเอาสามบ่
พอเนาะ
โอ้พอแล้ว
เดี๋ยวจะข้างน้ำมันหอมจะใส่
เอออย่ามันข้าวเนาะ
ข้าวของกันข้าวเดียวเบิด
มาดละสั้น
เอ้ยข่าวไปแล้วมาบ่
ไปไหมเลย ไปหาม
เดี๋ยวก็ปิ้งให้ก่อนจังสิไปหาม
อืดขนาดได้เนาะคันว่าหามแนวนี้ฮะก็เลยว่าสิหามบักทงบักทอ สามสองสี่ในพันเก่ามาหอดก่อนหมู ในพันกระปูมาหอดแต่ซื้อกับเสียง อย่างไร พอยังอยู่บ่ บ่มี
ขอหอย
พอแต่ห้อยเนาะแต่มันไปบ่เป็นเด้ <laughs> บ่เป็นยังบ่เป็นยังยังอีกตั้งหลายคืน
โอ้เพิ่นก็ลัดทางนั้น เตียงไก่กระตากเพิ่นก็โอ้ยไปก็อยู่
บ่
ซื่อๆกันแล้ว
ได้ยินแต่เสียงไก่กระตาน
เขาก็คิดว่ามันไปทางนั้น
โอ้ ปีงกบอยู่ข้างนอกต้มเขียดอยู่ข้างใน อยู่กลางว่าซ่าน โอ้โห ทรงกระเพร
สองเถื่อทรงเลย
เรียกว่าปุ
ผ่านเก่ากินแล้วบ่กะเพ
นี่
บ่เป็นสองเถื่อทรงสองสองสองลงยิบพีด
สองสองลง
ยิบพีดซองแหลก
ถ้วยหนึ่งสดวันนี้เอาบวงมาสดเนี่ย
นี่ว่าถ้วยน้อยบ่ได้นี่นะมันเต็มก่อน
ป้าดที่โทฮอตได้แบก
ได้แบกแล้ว
ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงได้แบกแล้วพี่น้องเอ้ยพูดน่ะ
ตัว ตัวระบ่าวอีก
เอ
เมื่อคืน้เนี่ยระบ่าวกะกะ
ยพกตัวระบาวสองคนบ่วะ
เมื่อคืนเนี่ยระบ่าวกะว่าเก่งในพี่ไอ้ลูกขึ้นมาเอ้า เก่งในพี่ไอ้โดยทุกวัน
ระบาวกาว่าว่า มันคอยตักรามมาเพราะว่า
เอา
น้ำตะไรได้ตักกระบอเทิงได้บ่ลุม
ประมาณจะได้สามโต
บ่ลุมว่าซั่น ใส่
กบ
โอ้กบบ่วะ มันกบสามโต
ไปงมมากบตีสี่มันเป็นลายห้องตอนนั้น
ไอ้
เด
ยังไปจะได้กับปโลยังไปจะได้กับปโล
ละลายหักได้สี่โตเอ้ยสามโต
หมอนั่นว่า
เอามันบ่ได้
กางเกงในไผเดนี่
บ่คือยามน้ำ
หมอนี่ว่ากางเกงในพี่ไอ้เมื่อละอู้กูกราบเมื่อคืนนี่บ้าบ้า
นี่โอ้พอดีครับกบพอดีเลย
ผู้ผู้ไว้ก็จะเป็นอึดบ่หน่อยเนาะ
เอายันพอตกมันยังบ่เปียก
แต่หัวเลย
นี่
โอ
ออกก็เตอ้หัวเลยเออนี่แหละ
ยเด็กกบสามโต
สาวพันพอได้นี่
เออสามโตก็สาวพันพอแล้ว
ไว้ ต้มปนเนาะ
เอาดิไปเลย ออกหา
เอาจับ
นี่ถึง
ฮะ
เอาไปใส่หมูมัน
ใช่ใช่แล้ว
นี่แหละนี่ตัวได้แบกได้หามนี่ก็ตัวนี้แหละนี่กินซ้ำสิกินนี่ ซ้ำสิเฮ็ดมาเด้อผ่านเก่าเอ้ย มากินแนวหาร
ต้มกันแล้วถ้าบ่ยาก ต้มซะก่อน ร้ายขนาด หวาน
กินได้เบิด
โอ้มันจะสูง
นี่มาดักกระไรข่อย เนี่ยหมากฉ่ำหมากกินหมากเข่งอยู่
เราอยู่เอื้อนบ่โต
ตุ่มมาเข่งซุปเลยนี่
นั่นแหละแท่นั้นแหละ
พอเฒ่าจ้อยเพิ่นย่างกายไปนะฮะเพิ่นสิไป
เมื่อลงหินมองยัน เมื่อนานบ่
เอาเป็ดอยู่เฮือนไม่ตีบ
เออ
ออกไปกินออกเด้อฮะน้ำสิย่อย
มือละมือละได้บ่
โอ้เอามาเลยเนาะ
ครับ
บางหนังพอในคักแล้วนะ
เราร้อยเราขึ้นไปเอาเป็ดเลย
โอ้นี่บ่บอนพวกตัวนอน
เป็ด
อืมชั่วโมง
เลย
ไม่ใคร
ตุ่มบะเข่งสุกแล้วก็นั่งกินบะเข่งมัน
ไอ้เจ้าหนึ่งเราไป จับเป็ดจับไก่ก่อนไม่ตีกูจะไปไทยเลย
นั่งกินอยู่ในถัง โอ้
ขี้อย่างมัน
เอาแล้วอีหยังนะปลามันไปแล้วไม่งอด
ปลามันไปโดด
มันไปนำ พอดีวะ
พอได้น้ำตอด
โอ้ยไปเทิงเติบ
เวลามันจอดมันจอดเองนะ
มันแข็งมากที่ยังงอตอด
เพิ่งเพิ่งเดือนเดือนไปจับ
บ่เจ็บบ่ตกแต่ยังปากยังตอด
มันงอดตอนเหรอ
อืมบ่เจ็บก็ยังแล้ว
ยามพวกป้าให้เพิ่นสิกินฮอดเนาะเพิ่น
งอดบะเข่ง
ปีนี้เฮ็ดให้เพิ่นกินฮอดอยู่ดอก
เฮ้ยมา
กินก่อนอร่อยกว่านะ กินต่ออร่อยไหมอ่ะ
กี่ก่อน เบิดก้อนกี่ก่อน เหาะเลยเขานอน
วันนั้นสิไปกินข้าว
บ่ได้โอ้พูดตอนเดินบ่ได้ตุ่มโฮมพอดีพอดี
เออ
อายมัน
ม่วนเพิ่นไปแต่เช้า
อายคือหินมันลงมา
อ้ายหีจังเลย
ซุ่มกันนะที
อืมเขามันแม่งมันก็ย่าง
บ่ยุ่งเลย
มันยุ่งชุ่งกว่ามันย่าง ไม่รวมต้นทางรถไปบ่ได้อยู่
มันมีผู้นำหนาเนี่ยนะ
อาจารย์เนี่ยเขาจะลบเพื่อนไป
มาเชียง กินกับเหล้าขาว
แน่นอนป่ะ
เหล้าแดงมันเป็นเหล้าขาว
ไปหากินข้าวก็ต้องท้า แล้วมันสมาได้ไหม
ไป
เฮ็ดไอ้ไม้ไผ่อยู่แล้ว
พวกพวกสมุยมาแล้ว
มีไม้สอดไม้กระสะอยู่เพื่อน
ตัวนี้จักนักอีหยัง เบิ่งเบิ่ง
ใหญ่
ตัวนี้ช่วงใช้อีหยังของหัวหน้าเผ่าบ่ตัวนั้นรองหัวหน้าเผ่า นี่ชาวโดก็กำลังมาหิวข้าวแล้วสิทำท่าอย่างนี้
เฮ็ดอีหยังตัวนั้นสิเฮ็ดจองยิบแอลเลยนะเฮ็ดจอกลมันนะครับ
โอ้กินน้ำ
โอ้ยไม่เหี้ย
หอยเลย
ได้ยังละมา
แห้งยาว
ฮะ
ไม่เหี้ย
มาเลยมาเลย
บ่คือบ่
หมูก็มีแตรุ่นนี่
โอ้ นี่ตะรุ่นนี่
เออ
พ่อบ่เป็นสาวนี่
พอ
เตะเอาเลย
ดอนตัวใด
บ่มันแล่นดอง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 ไปโลด
โอ้มาเลย
นะ
ไปตรงเหือ
มาพร้อมกันเลยบัดนี้
โอ้ยทีมงานเฮาก็มาเบิด้แล้วสิ
เฮ ย
จะบิดจะวางอยู่มาไล่ก่อนไปก่อนมาก่อนไปก่อนมาอยู่
กินข้าวกินน้ำกัน
โอ้จะบิด
โอ้
หมู่สองตัว
จะบางบัดนี้
จะมีจะวาง
บ่ทัน
คือว่า
ว่า
เลยเนาะ
คือว่าฟังประดุกสิได้ทับเต้ก็ลั่นไปลั่นมาทางน่ะอยู่นอกจาก
โดยจะได้ ลอยแล้วขึ้นว่า ลอยแล้วขึ้นว่า
โอ้หาเค้นเนาะ
เห็นแล้วมาไหลก็เปลี่ยวไปไป
โอ
โอ้้ยโอ้ย
ว่ามันไก่เห็นหมู
เอาแม่งว่าฟังประดุกเอ้ยไม่อยากตั้งนั้น
มันแล่น อันนี้ก็แล่นดับพุ่น
โอ้
มัน
ย
โอ
ไปตรงเล้ย
มันไปหลายคน
บ่ทันสำนอกกลับไปกลับมาเอา
มา
ซอยผักหอมลง
เออ
เล่นเข้าไปหา ก็เลยสิยิง
ใช่
แล่นดองดอง
มา
จะเป็นล่มเลยวันนั้น
ดองไว้
นี่ให้พอ
ท่านเผา
ให้บอกองเป็นพ่อครัว
เกี่ยวไปเกี่ยวมาเกี่ยวไปเกี่ยวมา
บางหารเมื่อคือ
ไปตัวตัวหน่อย
เจ้ามีเจ้าเบียร์
นี่นะของกระเลงกับเพลงมางงงงงงมาตอนนี้มีคอนใหม่ใหญ่มันก็เกี่ยวไปทางคอนใหม่อะแล้ว
คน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  สัวเขียด
นะครับแล้วมัน
จะเป็นขา
เอา
บัง
ตั้งแต่กี้เขาเอี่ยม
ซีม
ใน
เลยบ่แซ่บเลย
วันนี้ในความพันอ่ะช่องโตที่เหมาะ
เอ อ ปัดนองถอกเลยเนาะ
เมื่อเล่งมาพอแห้งเลยมึง
อืมบ่แซ่บเลยจังเลย
มางงงงมาทุน
จีมใหม่เบอร์
มันออกออกได้ดิ
สิ่งไปได้ก็บ่แซ่บแล้วนะ
ซีมเบอร์
มันมีมันมีคอนใหม่มันลมทับมันนี่มันก็เลี้ยวไปทางเลยพุ่นแทะไปทางนั้นโอ้ยเอ้ย
มามาสิซีมเองค่ะ เอาบ่ทันละเอียดมา เบิ่งซีมตอนน้ำมันจังหูรสชาติ
พอดีมันทะลุอยู่หันมันก็เตรียมมาได้ที่
อืม
พอดีจืดหันเลยยืดหันเลย
จิ้ม
มันเย็นเนาะบ่แซ่บหรอ
ต้องไล่มาเลยนะ
แซ่บแล้วโอ้
สับได้จำหนึ่งจำ
นี่ดิ
จะอุ่นตัวนั้นก็ตอกหมดแล้วชาวมันลอยมีร้อยมีตอกหมดแล้ว
ลุงได้หนุกตัวนึง <laughs> ทับไว้อะดิ หนุกหนุกกระเซวพอได้ลาบใส่น้ำได้ลายปุ่นบ่เป็นลาบดอกเอาลงมือวันนี้นี่
มา
บาง
สอ
ลงมา
หันเราไม่ได้กินเขียดได้เด้อบางหันกินได้ละเอียดม่น
เขียดนี่ มาเด้อมาเด้อลงมือเด้อนี่ สองสวยคือเก่ามันจังถึงกันเด้
ม่นเราเขาให้กินกบกินเขียด
โอ้เฮียนมุ่นนี่กินกบกินเขียดบ่ได้เนาะ
โอ้เราไม่ได้กินเกียรติป่ะเนี่ย
เนาะ
ฮะ
จะไม่ได้กินเกียรติป่ะ
ไอเด็กตุ๊กติ๊บเอามาพี่โตนะในกระถุงเอามาพี่
อ๋อ กระลับแต่กระลับแต่น้ำ
กำลังแต่น้ำป่ะ
โอ้ขะล่ำแต่น้ำบ่ปู่
ตอนนั้นกินหมด
โอ้
โอ้ยเนาะ
ขะล่ำน้ำกินตอนเนาะ
ผิดแล้วกับฟันเก่าบอกผิดแล้วสัตว์ มันกำลังตอนกินแต่น้
เอาลงมือมามาทุกคนมากินข้าวเช้านำกัน
ยกมันนี่เลย
ปั่นข้าวแล้วก็เดินทาง
ตัวนั้นหอน
บ่แล้วกินมีเย็นก็กินเย็น
เขายังฮอดโดยได้ยิน
โอ้ยไปอยากเย็นใหญ่นะ
ตี กระเทินเอาบ่ได้มาแล้วก็ได้ <laughs> ลงมือ
ว่าแน่เด้ดังเข้าบ่สุกง่าย
นะ
ล็อกเลยว่ะ
กัน รายเลี่ยงเนี่ยนะ
ในเรื่องขนาด อย่าเลี้ยงช้ำเคยเพิ่นแล้วนะ อืมเพราะว่า เมื่อคืนนี่กำลังทั้งเติบไปที่สุกว่ะ <laughs> พอเขาว่าเพราะว่านึงเขาว่ามัน
ได้แล้วบ่เฮ้ยเขา
ว่ามันมาอย่างแน่นอน
กระป๋อกแก้วเห็ดกระป๋อก
ว่าพอเลี้ยวใหญ่ มันบ่อยู่
อืม
อืม
แล้วใหญ่
อืม
มันเขาใช่ไหม
มันเกี่ยวไปก่อนมันเลยไปพูด
ขึ้นห้องถอดแล้วก็เดินทางมาเลย
ว่าวับมากจับได้จำหนึ่งยินหมดแล้ว
มันจะไปพูด ลงห้องพุ่นแล้ว
ยิ่งหับกระไรแล้ว
มุงมัน
อืมเขาพูดนะบอลจะไป
โดย
มุง
บอลเขายิงลิงเลยมันไป
อืม
อืม
แม่น
พูดแล้วแล้วพูด
มีแต่ลูกตัวนั้นแหละปล่อยนะ
ลูกคนหนกก่อนมานี่
ของวัด
เขา
คอยใส่ลายก็เพิ่น
เก็บเครื่องเก็บของเลย เตรียมสิย้ายเลยได้
มันอยู่ในนี่แหละอันนี้
ไม่นี่ว่าอย่างนี้
มันสุกเบิดมือเลย จะทอดเที่ยงคืนพู้นแล้ว
วันที่สิบเก้าเนาะ เก้าสิบเอ็ด
ลูกคนแล้วแล้วก็เผากัน โอ้ย เผาไก่ก็ไข่แน่แล้วเนาะ พอได้พอได้แกงสดน้ำอีกนะ ตัวเดียวดีก็
โอ้ย
นกอันนั้นนะคือพีไออันนั้นก็โลเนื้ออะไร
พาคนเขาว่า
เออหนุกกันนะคะเนื้อลายเนาะ
นกคอ
ไปบัดนี้เดินทางต่อทุกคนกินข้าวแล้วเลยค่ะ เก็บเครื่องเก็บของ ย้ายลงไปเพิ่นแหละมนุษย์เพิ่นแหละ เห็นพวกในผ่านเพิ่นว่าจากนี้ไปหามนุษย์นี่ก็ใกล้เติบนะทุกคน คือจากนี้ไปหาซ้ำกันกับหัวหินกองเพิ่นแหละทุกคนบนเฮากองหินมีต้นจำปานะ ใกล้เติบไปลุย พวกเพิ่นว่าสิไปหาใส่หมองนะไปหาใส่หมองใส่เบ็ดแถวนั้นแหละย่างลงอีก โอ้ยประกันยางมากกับพ้นก็หนีหยะหนีหยะอยู่นี่ ย่างไป เพื่อสิหอดกับพ่อแห้งคันว่าไก่สำนันนะนะ พอเดาๆได้อยู่สู้สองนิ้ว สองใจกี่หินอีหยังอันนี้ คือว่าเป็นแบบนี้เป็นคือเทปูนนี่ทุกคน
เพิ่นว่าเทปูนนี่
เออ
โอ้งามอีหลี พูดนะ แม่นเต็มที่ไปเลยมีแต่คือเทปูนนี่เบิ่งบอนนี่ จำว่าแม่นตากะโลเอาโลดทุกคนนี่ พูดนะ คือปูกระเบือกนี่เป็นลายเป็นลายเป็นแสกเป็นแสกนี่ สงสัยสงสัยพวกเฮามาขึ้นมาปูไว้เพราะว่าพวกเฮาขึ้นมาให้พูดตลอดเด้นี่สงสัยปูไปถามเมีย นี่
เออคอยจะได้ปู
นี่เจ้าบ่เคยปูเออ
บ่นี่บ่แม่นคอยคนอื่นบ่งามนี่คอยงาม
โอ้บ่งามพี่พี่ของเจ้าอีพี่เนาะ
อืมบ่ได้งามๆนี่คอยเลยปู
เออบ่ได้งามๆนี่ของในพันกระปูฝนตกค่ำแล้วบัดนี้แห้งๆก็เก่า ย่างไปจักหน่อยก็เปียกดอกนี่บ่เฮิงดอกนี่ มันยิมันยิอยู่นี่ กันมาแย่คักบัดนี้แย่แย่ปลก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 มิดผล นี่เนาะ เนาะ แม่นแต่ว่าแล้วโอ้ยิ้มเมียอย่างเกี้ยงขาเพิ่นว่า
เดี๋ยวเราไปตรงนี้เลย
เยี่ยมเยี่ยมปจิกจิกอมยิงอะแล้วแห้งๆบัดนี้มาลบอยู่ถ้ำตัวนี้ทำอีหยังเลยตัวนี้
เอาแล้วฝนมาแล้ว
ยุ่ง
โอ้ถ้ำนกยูงพอดีเป๊ะๆนี่พากันมาลบอยู่นี่ กระจายกระจายกันอยู่อยู่หันกระทำหนึ่งอยู่มองนี้อีกกระทำหนึ่ง
เปียก
อยู่ทำตัวนั้นหันอันเฉพาะน้องมาเขาก็เต็มเลย
เปียกเอ่อยัง ยังบ่ทันฮอดครึ่งทางเปียกก่อนฝนตกแห้ง
<laughs> ฝนตกแห้งเนาะเบียกก่อนเนาะ
ฝนตกแห้ง
แบบนี้เวียดเดือดร้อนเลยแบบนี้
เปียกไปเบิด
โอ้
มองอยู่มองเช้าก็สิอยู่ยากในจักหน่อย
โอ้มึงน้ำไหลโห
โลกตลอดแล้ว
โอ้ นี่ไหลลงไปยาวเลยในหินนี่หินมาสั้นๆในน้ำมันก็ไหลลงไปลงไปพุ่นนะ โอ้ ไปต้นบอนนี้ บอนนี้ก็ต้นนี้น้ำแน่ปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊ก บางทียังน้ำโตนผู้อยู่ห้อง พูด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  ไปแบบนี้พ้นเอื้อนแล้วก็เดินทางต่อแบบนี้
หลังจากฝนตกแล้วอากาศเชียงไทยดีทุกคนโอ้
เดินทางต่อแต่ละหอด จุดหมายปลายทางเขาอยู่ ฝนตกพอดี ครึ่งชั่วโมงพอดี ตกนั่งหลบฝน ตกโดนดี นั่งขาฝนหยุดนี่ก็จนเงานอนงอกๆโอ้กำลังบืนลงมาหอดหวยทุกคน พอแห้ง สั้นดีนะ สั้นพอปานกันกับอันนั้น ลังสโก้ที่เอาขึ้นไปฮะความสั้นของเพิ่นฮะ สั้นอีหลีภายในแต่ขาลงนะมันก็เลยแบบบ่เมื่อยปานใด แล้วมันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนน้ำแน่ ฝนตกน้ำแน่โห ทำตัวนี้ยาวเลยนะทุกคน ต้องใช้มีคนมาอยู่เลยนี่ อยู่นี่บ่ โอ้ผักอยู่นี่นะนี่ฮอดแล้ว ฮอดทับฮอดแล้วผมได้ทีมงานฮะ ผักอยู่หัน นี่ไม่ก็เจ้าคำผูอู่ จะเขียนอีหยัง อ่านบ่อ๋อ หมอกองปงสัมภาระลงเลย นี่ ตัวนี้ว่าที่เขาเอิ้นว่าหวยสั้นนี่ มนุษย์บ่นี่ โอ้ตัวนี้บ่ได้เอิ้นว่ามนุษย์ มาหอดเป่าไม้ให้เลยทุกคน มีแต่จักหน่อยแหละสิเลาะหากลางมองหาปลานะหาปูหาปลาหาเสียบเบ็ดเสียบ กลางเออหั่นแหละ เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละ จะได้กระถาติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน ว่าเฮาลงมาน้ำนี่เฮาสิมานอยู่บ่ปลาอยู่โคกนี่บ่คือแหละก็เลยลงมาน้ำดีกว่า